สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านโบว์ เมลดานะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณมายาอวอร์ดมากๆเลยค่ะสำหรับรางวัลนี้นะคะ ดารานำหญิงนะคะ จากละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาที่ฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์นะคะ ก็วันนี้ต้องขอประทานโทษด้วยค่ะ ไม่สามารถไปร่วมงานได้นะคะ แต่ว่าความตั้งใจจริงๆเนี่ยก็อยากจะขอบคุณมาก ๆเลยค่ะ แล้วก็รางวัลนี้อยากจะมอบให้กับทีมงานทุกๆท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักแสดงฝ่ายไหนก็ตาม หรือว่าใครก็ตามนะคะป้าแจ๋วเองก็บอกมาเสมอว่า ละครเรื่องนี้เนี่ยป้าตั้งใจทำมากๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมฉากใดๆก็คือสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยค่ะ แล้วก็นักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ทุกคนเต็มที่มากๆกับละครเรื่องนี้ แล้วก็เป็นละครในดวงใจของใครหลาย ๆ คน เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะไม่ได้ดูแค่รอบเดียวกัน เพราะตัวโบเองก็ดูหลายรอบเหมือนกันเพราะว่าเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ยผ่อนคลายมากๆเลย แล้วก็ ขอมอบรางวัลนี้ให้กับทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้โบนะคะมีผลงานดีๆแบบนี้ออกมาให้ทุกคนได้รับฟังรับชมกันต่อไปเรื่อยๆค่ะสาธุขอบคุณค่ะ
น่ารักมาก
น่ารักมากๆ